ทิ้งท้ายกันด้วยบทสวดนี้มีชื่อว่าคาถาอิติปิโสบัวบาน เป็นคาถาที่หลวงพ่อกลั่นใช้ทำน้ำมนต์ใช้ภาวนาในกรรมฐานเป็นประจำ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองไม่ตกต่ำ ถ้าใครหมั่นภาวนาให้ไม่ขาด ทำจนเป็นกิจวัตร หมั่นสร้างความดีละเว้นความชั่ว แล้วนำดอกบัวที่ยังไม่บานปักใส่แจกันก็ดี นำมาลอยน้ำก็ดี และภาวนาไปเรื่อยๆ ท่านว่าดอกบัวจะบานอย่างน่าอัศจรรย์ พระคาถาอิติปิโสบัวบาน ตั้งนะโมสามจบ ระลึกถึงพระรัตนตรัยสามครั้ง อิติปิโสภควา มะอะอุ ทุกขัง กุศลธรรมา อกุศลธรรมา อิติปิโสภควา อุอะมะอุ อนัตตาทุกขา อทุกขาธรรมา สวาสุนามรูปังทุกขัง สวาสุนามรูปังอนิจจัง สวาสุนามรูปังอนัตตา อรหังสัมมาติวาคะพะโท สวัสดีค่ะ